เจอกันอีกเช่นเคยนะคะในแบมบู Channel ซึ่งเป็นช่องที่ ทำอาหารเดินทางสุขภาพและความงาม แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราจะทำอะไรนะคะ วันนี้ บูจะมาพาทุกท่านทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศ แต่เราจะใช้ ซอสผัดไทยทำนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บูจะมาพาทำ ผัดเปรี้ยวหวาน ใส่ฟองเต้าหู้เจนะคะ ส่วนประกอบวัตถุดิบหลักก็คือจะมีเป็นอันนี้เป็นฟองเต้าหู้แบบนิ่มนะคะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้แบบนิ่ม ว้ายเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นค่ะ แล้วก็ มะเขือเทศ มี หอม มี สับปะรด ต้นหอมผักชี แล้วก็แตงกวานะคะ ก็มี พริกแห้ง พริกแห้งนี่จริงๆเราใช้เม็ดใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าหาซื้อไม่มีก็เลยใช้ พริก แดงจินดาแทนนะคะ แล้วก็อันนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล มีซีอิ๊วขาวเห็ดหอม มี น้ำมันคาโนล่านะคะ แล้วก็ อันนี้เห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอม กับซีอิ๊วเห็ดหอม แล้วก็มี ผงปรุงรส แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้ก็คือซอสผัดไทยนะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้ค่ะ หาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นของค่ะ วันนี้สับ นี่ ต้นหอมผักชีนะคะ เตรียมไว้เลย เรียบร้อยค่ะ เตรียมหั่นแตงกวานะคะ อันนี้หั่นแตงกวานะคะ มะเขือเทศค่ะ ผ่าท่อนเล็กท่อนใหญ่แล้วแต่ตามชอบนะคะ ของบูหั่น4 1ลูกหนึ่งได้8ชิ้นค่ะ อันนี้หอมใหญ่นะคะ อันนี้หั่นเต้าหู้นะคะ ของบูหั่น แบบนี้นะคะ หั่นเป็นแฉก เราได้เต้าหู้มาเราคลี่เต้าหู้ออกนะคะ เพราะเต้าหู้เขาจะพับมาเป็นสามทบอะค่ะ แล้วก็เอามาหั่น ตามชอบค่ะ ทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้พริกเราเอาเม็ดออกแล้วนะคะ ทอดให้กรอบก่อน ก่อนที่เราจะ เริ่มลงมือทำค่ะ อันนี้กระเทียมเจียว ทอดไปด้วยจะได้สุกพร้อมกันนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่ม เต้าหู้ ใส่เต้าหู้แล้วนะคะ เต้าหู้ เป็นสับปะรด หอมนะคะ แตงกวา คนให้เข้ากันนะคะ มะเขือเทศนะคะ ใส่พร้อมกันไปเลย เติมน้ำหน่อยนึงนะคะ ของเราได้ที่แล้วเราเริ่มปรุงเลยนะคะ อันนี้ ผงปรุง รสเจนะคะ เพราะว่าอาหารของเราเป็นเจหมดเลย อันนี้น้ำมันหอย ไม่ใช่น้ำมันหอย <laughs> พูดผิด น้ำมัน เห็ดหอมค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซีอิ๊วเห็ดหอมนะคะ อันนี้เป็นตัวนี้ค่ะ เห็ดหอม แล้วตัวนี้ของวันนี้เราไม่ได้ใส่ ซอส พริกซอสมะเขือเทศเราไม่ได้ใช้นะคะ เราใช้ ซอส ผัดไทยอันนี้จะออกรส เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ใส่ หอมมาก โอ้ยหอมมากค่ะ มีขายตามร้านอาหารเจนะคะ หอมมาก
Hi there, my name is Chris Marathos, and I've been preaching English for the last 20 years.
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน
So if you're pretending
ขอชิมน้ำก่อนนะคะ
English or improving pronunciation to sound like a native speaker, this seminar is for you. Your reading,
สำหรับท่านที่หวานชอบหวาน
and your writing
มาก เติมอีกนิดนึงเติมน้ำตาลอีกนิดนึงถ้าสำหรับท่านที่ชอบหวานน้อยพอดีแล้วค่ะกลมกล่อมมากค่ะ
And of course, I
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะอันนี้เราใส่
don't always
ต้นหอมผักชีนะคะส่วนใหญ่เขาก็ใส่แต่ต้นหอมกันพอดีว่า ไปซื้อมาเขาขายเป็นแพ็คเขาขายเป็นชุด
Now,
ก็เลยเอามาใส่พร้อมกันหอมมากเลยค่ะเพราะผู้ชอบหอมหอม
let me tell you guys
ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเรารอจัดจานกันเลยค่ะหอมอร่อยมากค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานเราก็เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะโรยตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราทอดไปแล้วนะคะ
R 4. Number 9 is T R
แต่งให้สวยเลยค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วโรยเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่า รสชาติของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เราจะชิมหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าเราผสมหลายส่วน
Okay. Number 2 is
อันนี้
R R.
นะคะ ดูรสสัมผัสว่าจะเป็นยังไงบ้าง
3 is R R.
อร่อย กลมกล่อม มี เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มี อมเผ็ดเล็กๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวบูจะชิมกับ อันนี้นะคะ นี่คือฟองเต้าหู้นะคะ จะเป็นชิ้นแบบนี้
Farmer. The farmer.
ฟองเต้าหู้กับแตงนะคะ
Number two is
อันนี้นะคะ
Number three is a store.
ฟองเต้าหู้จะหนึบหนับ คล้ายๆเนื้อไก่
So this
คล้ายๆเนื้อไก่ค่ะ
store, it is a
รสชาติ กลมกล่อมอร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับท่านที่ชอบหวานเติมน้ำตาลเพิ่มได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บูฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ